สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเลี้ยงแบะด้วยค่ะเด้อพี่น้อง เขาใกล้บ่ได้ค่ะแดดฮ้อนน้องเพิ่นกำลังหิวอยู่เพิ่นนั่นนี่อิ่มหญ้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทองสิพา ไปเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้อง ยามแล้งอึดหญ้าค่ะพี่น้อง แน่ตะลือตนแต่ว่าก็บ่ค่อยจอยเด้ อ้วน เดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้อง โอ้ย ตะลือตนสาดเลย หิวบ่ลูกหิวบ่ โอ้ นี่ตัวเล็กค่ะนี่ตัวเล็ก ตัวเล็ก นี่ตัวเล็ก ตัวนี้ให้จับค่ะพี่น้อง ตัวนี้ให้จับ อืม ตัวนี้ให้จับค่ะพี่น้อง มีมีทั้งหมดกี่ตัวมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวค่ะ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเลี้ยง เลี้ยงแพะค่ะพี่น้อง เมืองน้องกินหญ้า หญ้าก็อึดค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ยอย่าอย่าเข้ากล้องมาลูก อย่าเข้ากล้องเออน้องน่ารักอย่าเข้ากล้องกับตัวนี้นะ อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเข้ากล้องค่ะสาวนางงามอย่าเข้ากล้อง พี่น้อง อย่าแม่ท้องจีอุ้มให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาตำกล้องเด้อลูกเด้ออย่าตำกล้องเด้อ อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้ก็น่ารักค่ะนี่ตัวนี้ก็น่ารัก แดดกระซ่องบ่พี่น้องบ่บ่เห็นสัตว์ปานใด อืม เบิ่ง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  ได้แล้วบ่ เอ๊ะอุ้มไปก่อนเด้ออุ้มไปก่อน นี่นางนางนางเอกประจำฝูงค่ะพี่น้องนี่ในแม่ท้องสิอุ้มให้เบิ่ง
อ่า
อ่า นางเอกประจำช่องค่ะพี่น้อง เอ๊ะ นี่ค่ะพี่น้อง อ่าหนูน่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมคะ ลูกสาวแม่ท้องค่ะนี่คนล่าสุด นี่ดาราประจำฝูงกับพี่น้อง อืม โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 น้องน่ารักค่ะน้องน่ารัก อืม ตัวเมียหรือตัวผู้นะ
ตัวตัวเมีย
อ่า เพิ่นอยากแคะค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากแคะ อืม น้องน่ารักอย่าอุ้มไปก่อนเด้อคุณแม่เด้ออย่าฝ่าปล่อยเด้อ เดี๋ยวจะเอาเพิ่นไปปิดกล่องนะ ปิดหน้ากล้อง มันจับแยกว่ะ เดี๋ยวไปปิดกล้องก่อน เดี๋ยวหนูขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะบ๊ายบาย love love จ้า เอาดูกล้องของลูกอืมสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า ติดตามหนูด้วยนะคะ ดาราประจำฝูงค่ะติดตามหนูด้วยค่ะหนูน่ารักค่ะแม่ทองพาเที่ยวสวัสดีค่ะ ไปลูกไปไปกินหญ้าเด้อ จ้าสวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ